วันนี้ผมแจ็คแป๊บ <laughs> เดินตลาดตลาดนี้เดี๋ยวมากินขนมจีบขนมจีบปะกินปะกินปะกินขนมจีบปะ ขายขนมจีบนะครับ ขายขายไงครับผม
ขายชุดละสามสิบห้าค่ะ
สามห้าสามกล่องร้อยนะครับ
ใช่ค่ะเอาหนึ่งชุดเนาะ
อันนี้ไส้หมูครับ
อันนี้เนื้อไก่อะ
เนื้อไก่ครับอ๋ออิสลามกินได้
ใช่ค่ะไก่ ใช่ถูกต้องค่ะ
พี่พี่อิสลาม <laughs> เปล่าครับผม เอากล่องหนึ่งนะครับผม
ได้ค่ะ
กล่องหนึ่งเนาะน่าจะอร่อยเนาะลองดูลองดูก่อนลองดู ลองดูก่อนเดี๋ยวมาอุดหนุนแม่ค้า
ได้ค่ะเดี๋ยวอุ่นให้ร้อนๆเลยค่ะ
ครับผม ครับผม
ถือร้านส้มตำ ค่ะโปรโมทให้ด้วยนะคะถ้าอร่อยอะ
อ่าโอเคครับผม ตลาดเนี่ยเนาะตลาดเลียบด่วนนะ ฝากด้วยนะ
ไม่ได้เรียบด้วย
เฮ้ยไม่ใช่
นี่ของ
<laughs> ที่เขา นะตลาดนะ ตลาดเลียบคลองสำโรง
เรียบคลองสำโรงใช่
นะ เดี๋ยวนี้น่าอร่อย แม่ค้าก็น่ารักด้วยนะร้านนี้